ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้ก็จะมานะคะทำแบบฝึกหัดข้อ E นะคะในหน้าที่ 7 นะ แล้วก็แบบฝึกหัดข้อ G แล้วก็ H แล้วก็ I นะคะในหน้าที่ 8 ในหนังสือแบบฝึกหัดของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากข้อ E ก่อนนะคะ อันนี้ในบทนี้เนี่ยเราเรียนมา 2 บทแล้วเนาะเราเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการที่จะใช้กริยารูปแบบต่างๆ ใช่ไหมคะ ในบริบทที่มันแตกต่างกันไป ซึ่งบทนี้เรียนอยู่ 3 เรื่องด้วยกันใช่ไหมคะหนึ่งก็คือการใช้ would rather ก็คือว่าไง การเปรียบเทียบใช่ไหมคะว่าอยากทำสิ่งนี้มากกว่าสิ่งนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ 2 ค่ะการใช้โครงสร้างของคำว่า which ซึ่งทำไปคาบที่แล้วนะคะและสุดท้ายก็คือการใช้รูป I รูป adjective ค่ะโดยการใช้รูป ing แล้วก็รูป ed ช่องที่ 3 นั่นเองจำได้ไหมที่เขาจะใช้จำว่า ing หน้า ed รู้สึกใช่ไหมคะ ing หน้า ed รู้สึกนะคะถ้าใครอยากได้คำอธิบายเพิ่มเติมมากกว่านี้เข้าไปดูคลิปวิดีโอที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะคะ แต่นี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ ทีนี้หลักการทำข้อสอบพวกนี้นะใช้เวลาไม่นานเลยค่ะ อย่างแรกถ้าพวกเธอจำคำศัพท์พวกนี้ยังไม่ได้พวกเธอไปเปิดสมุดไว้รอไว้ก่อนได้เลยนะคะเอามาดูข้อที่ 1 กันค่ะอ่ะอาจารย์ดูแค่ว่าข้อนี้ I เป็นคน ฉันรู้สึก รู้สึกใช้รูป ed แน่นอนนะคะ แต่ควรจะใช้ ed ที่อยู่ในรูปไหนดี อันนี้ต้องมาดูคำศัพท์ถูกปะข้อที่ 1 I need to go to bed. I feel absolutely นะคะ อยากจะไปที่เตียงแล้วค่ะ อยากไปนอนละ เพราะฉันรู้สึกอะไร รู้สึกยังไงถึงจะไปเตียงนอนคะ ดูคำซิสแกนคำนะคะ ปรากฏว่าข้อนี้เป็นยังไง รู้สึกอะไรเอ่ย ต้องเหนื่อยสิคะ มีคำหนึ่งที่แปลว่าเหนื่อย คำนั้นก็คือคำว่า exhausted นะคะ เห็นไหมใช้รูป ed นะ เพราะว่านี้คนเรารู้สึกนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะนะคะ your behavior นะคะ your behavior ก็คือพฤติกรรมของคุณ in front of my guest was นะคะที่อยู่ต่อหน้าแขกของฉันเป็นจุดๆนะคะ behavior ตัวนี้คนหรือไม่ใช่คน ไม่ใช่คนค่ะ รูป ing แน่นอน โอเคไหมนะคะทำตัวยังไงไม่รู้แหละเขาอธิบายต่อว่า you should be ashamed of yourself นะคะ ashamed of แปลว่าละอายนะคะfor arguing in front of them นะคะ ที่ไปเถียงกันนะ ต่อหน้าของพวกเขาต่อหน้าแขกเนี่ยนะคะ แสดงว่าตัวนี้ทำตัวน่าละอายค่ะ คำไหนดี ใช้รูป ing นะembarrassing ค่ะ ที่แปลว่าทำตัวน่าละอาย นั่นเองนะคะ ข้อที่ 3 she has been very อ้าวขยายผู้หญิงคนนี้นะนะคะแต่ขยายคนอาจจะเป็นผู้หญิงคนนี้หน้าอะไรก็ได้นะคะ หรือรู้สึกอะไรก็ได้นะ ไม่รู้นะ จุดจุดจุดค่ะ since her boyfriend left her ตั้งแต่ตอนที่แฟนหนุ่มค่ะได้ทิ้งเธอไปค่ะ เอ้ย อันนี้มันต้องเป็นความรู้สึกนะ ถูกไหมคะ รู้สึกแบบไหนดีนะคะ รู้สึกพึงพอใจไหมคะ satisfy ไหม no นะคะ รู้สึกกังวล ไม่กังวลแล้วค่ะ ถ้าทิ้งไปต้องเป็นอะไร รู้สึกหดหู่ใจหรือเศร้ามากๆค่ะ เราใช้คำว่า depressed นะคะ ข้อนี้เลยตอบ ed หรือ ing คะ ed ค่ะ ใช่ไหมรู้สึกค่ะ ing หน้า ed รู้สึกนะคะ Number four, I think I failed the exam นะคะ เฮ้ย ฉันคิดว่าฉันสอบตกว่ะ รูป ed สอบตกไปแล้วนะคะ The questions were very นะคะคำถามที่มันให้มานะเป็นอะไรเอ่ยคำถามที่มันให้มาเป็นยังไงไม่รู้ล่ะ ถึงทำให้ฉันสอบตกค่ะ ควรเป็นอะไรดี ข้อนี้คำที่ตรงมากคือคำนี้ค่ะ confusing นะคะ เพราะว่าอะไร มันน่าสับสนเหลือเกิน ไม่รู้จะตอบอะไรดีกำกวมไปหมดนะคะ ตอบ confusing Number five, this book on gardening are นะคะ on เจอ prep เมื่อไหร่ปั๊บตัดกรรมทิ้งก่อนนะคะ จะเห็นว่าประธานที่เขาขยายคือคำว่า these books ค่ะ คนหรือไม่ใช่คน เมื่อกี้ question ก็ไม่ใช่คนใช้รูป ing อันนี้ก็ไม่ใช่คนค่ะ ing แน่นอน แต่เผอิญต้องมาดูความหมายนะคะ book ตัวนี้ค่ะที่มันเกี่ยวกับการทำสวนนะ are very จุดๆ I want to learn more about growing flowers นะคะ ฉันอยากจะเรียนรู้มากขึ้นค่ะ เกี่ยวกับการปลูกดอกไม้ ข้อนี้พออาจารย์ไปดูคำศัพท์ข้างบนนะคำศัพท์ที่น่าจะใช้ได้กับการอธิบายหนังสือนะคะ ก็คือคำว่าน่าตื่นไม่ใช่น่าตื่นเต้น น่าสนใจ เออ น่าสนใจต้องเป็นรูป ing ค่ะ นั่นคือคำว่า interesting นะคะ Number six, they had a great time on their vacation นะคะ พวกเขามีเวลาที่ดีค่ะ ตอนช่วงวันหยุด Everything they did sounds fun and นะคะ ทุกๆสิ่งที่เขาทำเขาขยายสิ่งของอีกแล้วนะคะ มันฟังดูนะคะ ฟังดูตัวนี้เป็น linking verb ในภาษาอังกฤษถ้าเจอ linking verb เมื่อไหร่บวก adjective เมื่อนั้นนะคะ นะคะ ฟังดูน่าสนุกค่ะ แล้วก็น่าอะไรด้วย โอเคไหมคะ อันนี้ควรจะเป็นน่าอะไรดี นะคะ ตอนวันหยุดน่าตื่นเต้นไง ภาษาอังกฤษใช้คำไหน exciting เยี่ยมนะคะ Number seven, the food is really จุดๆ I can't eat it นะคะ อาหารเป็นยังไงคะ มันเป็นยังไงไม่รู้แหละแต่ฉันกินมันไม่ได้ อาหารคนหรือไม่ใช่คน ไม่ใช่คนใช้รูป ing ค่ะ ซึ่งข้อนี้มีคำหนึ่งที่แปลว่าน่ารังเกียจค่ะ ตอบ disgusting นะคะ Number eight นะคะ We saw a fantastic film แสดงว่าเป็นหนังที่ดีมากนะคะ น่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะสุดยอดใช่ไหม About the dinosaurs ค่ะ เกี่ยวกับไดโนเสาร์ The special effects were นะคะ special effect ที่เขาใช้ในหนังเรื่องนี้มันต้องยอดเยี่ยมค่ะ คำนั้นคือ special effect คือไม่ใช่คนนะคะ ใช้รูป ing เหมือนกัน ตอบ amazing. We were very จุดๆเอา we นะ เป็นคนนะเนี่ยนะคะ อาจจะรูป ed ก็ได้นะคะ About you. It was past 10 o'clock and you hadn't called us นะคะ ผ่าน 10 โมงมาตั้งนานละ คุณยังไม่โทรมาหาฉันอีก พวกเรารู้สึกยังไงคะ กังวลเกี่ยวกับคุณมากเลยทีเดียวนะคะ ใช้ worried ไปนะคะ ขยายคนรู้สึก รู้สึกกังวลก็ต้องเป็น ed ช่อง 3 นะคะ And number 10, the teacher was very จุดๆ with my project and I got a good grade นะคะ คุณครูรู้สึกยังไงเกี่ยวกับโปรเจกต์ของฉันไม่รู้อันนี้คนนะคะ ed นะคะ รู้สึกยังไงไม่รู้แต่ว่าฉันได้เกรดดีเลยแหละ แสดงว่าต้องรู้สึกประทับใจค่ะ ประทับใจพึงพอใจใช้คำว่า satisfied นะคะ satisfied เรียบร้อยนะคะ แล้วนี่ก็คือการใช้ ed ing แบบฝึกหัดข้อ E เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนข้อ F นี้เขาสั่งให้เราถ้าเราว่างทำด้วยนะ เพราะว่าตอนเปิดเทอมเดี๋ยวอาจารย์จะมาตรวจนะคะ ข้อ F เนี่ยเขาต้องการให้เอาอะไรก็ตามค่ะที่เรายังไม่ตอบในข้อ E เนี่ยนะคะ มาแต่งประโยคเพิ่มเติม ed ฉันรู้สึกยังไง เธอรู้สึกยังไง ing สิ่งนี้น่าอะไร ใช่ไหมคะอันนี้ว่างค่อยไปทำเนาะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อ G ต่อกันเลยค่ะ ข้อ G เขาเลยต้องการให้เราค่ะ รวบรวมความรู้ทั้ง 3 เรื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง would rather นะคะ oops sorry would rather นะคะ ที่มันใช้ยังไงนะคะ ที่มันใช้กับคำว่า or กับคำว่า than ใช่ไหมคะสองฝั่งเป็นสิ่งสิ่งเดียวกัน ใช่ไหมคะสองค่ะ โครงสร้าง wish ใช่ไหมคะ wish ตัวนี้นะคะคุณเธอจะผันยังไงก็ได้ คาดหวังในปัจจุบันในอดีตในอนาคตเธอก็เติมตามนั้นไปนะคะ แต่ที่แน่ๆ โครงสร้างด้านหลัง wish ต้องเป็นโครงสร้างที่ subject บวก verb ช่องที่เท่าไหร่คะ verb ช่องที่ 2 นะคะ และสุดท้ายค่ะ adj นะคะ การใช้ adjective ค่ะ ใช้ได้ 2 รูป verb ing เพื่อบอกว่าน่า verb ed เพื่อบอกว่ารู้สึกนะคะ ed ช่อง 3 นะคะ รู้สึกนะอ่ะเรามาลองดูกันเลยค่ะ ง่ายๆ ไม่ต้องเสียเวลาดูนานเลยนะ ข้อนี้มันเป็นการตอบตาม grammar ค่ะ ดังนั้นพวกเธอไม่จำเป็นต้องเสียเวลานะคะ ในการที่แปลมัน โอเคไหม แค่ดูบริบทล้อมรอบตัวช่องว่างของเธอแล้วตอบได้เลยนะคะ เช่นข้อที่ 1 ค่ะ มาดูกัน เขาบอกว่า เฮ้ย นี่มัน would rather นี่ ถูกปะนะคะ โอนะคะ มีการใส่ o มานะคะ would rather ถ้าตามด้วยกริยาต้องเป็นกริยารูปแบบไหนคะทุกคน ไม่ผันค่ะ แสดงว่าข้อนี้ใช้ go เฉยๆ หลัง or ก็ต้องเป็นรูปเดียวกันนะคะ ใช้ take เฉยๆ เห็นไหมเสร็จละนะคะ ต่อมานะคะ ข้างล่างค่ะนะคะ ตัวนี้ satisfy เป็นกริยาแปลว่าพึงพอใจขยายคำนามอยู่นะคะ ด้านหลังคือ experience อันนี้ต้องการให้อยู่ในรูป ing หรือไม่ก็ ed แน่นอน ถาม experience ประสบการณ์คนหรือไม่ใช่คน ไม่ใช่คนค่ะ ตอบรูป ing satisfying นะคะ โอ้เดี๋ยวนะ ถ้าเป็นลงท้ายด้วยตัว y เราเติม y เลยค่ะ แล้วค่อย ing โอเค ต่อมาด้านล่างนะคะ often หลัง verb to be ค่ะ often เป็น adverb นะคะ ซึ่งตัวนี้จบประโยคพอดีตามด้วยคำว่า but เป็นตัวเชื่อมประโยคนะคะ แสดงว่านี่ตำแหน่งของ adjective แน่นอนค่ะ ตามหลัง verb to be แล้วก็หลัง adverb ได้นะคะ แสดงว่า exhaust ของเราที่แปลว่าเหนื่อยเนี่ย เอามาผันเป็นรูป ing หรือ ed ค่ะ ซึ่งข้อนี้เขาบอกว่านะคะ นักคนทำงานที่เป็นทำงานแบบอาสานะคะ เขาเนี่ยพูดว่างานที่พวกเขาทำ งานที่พวกเขาทำคนหรือไม่ใช่คน ไม่ใช่คนถูกไหมคะ ใช้รูปอะไร ing ใช่ไหมแสดงว่าหน้างานที่เขาทำอ่ะมันทำให้รู้สึกมันน่าเหนื่อยมากเลยอะเอาอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะคะ แสดงว่าข้อนี้ก็เลยต้องตอบอะไรเอ่ยนะคะขออนุญาตเปลี่ยนสีนิดนึง exhausted oh exhausting sorry นะคะ exhausting นะคะ เพื่อขยายคำว่าอะไรเอ่ย ขยายคำว่า the work นั่นเองนะคะ ซึ่งไม่ใช่คนนะ ต่อมาค่ะ but ultimately but เป็นตัวเชื่อมที่เชื่อมสิ่งที่เหมือนกัน ข้างหน้าเป็น adjective ข้างหลังก็จะเป็น adjective ด้วยค่ะ reward นะคะ ซึ่งอันนี้เป็น verb อะไรดี ing หรือ ed ขยาย the work เหมือนเดิมค่ะ เออ ing ดิ ยากอะไรนะคะนะคะ to meet ค่ะนะคะ It was also an opportunity to meet นะคะ เป็นโอกาสอันดีค่ะ ที่จะได้เจอจุดๆคน อันนี้ขยายคำว่าคนนะ แต่คนตัวนี้ต้องคนรู้สึกหรือคนน่า ได้เจอคนน่าประทับใจ คนน่ายินดี เออ มันต้องเป็นคำว่าน่านะคะ ขยายคำว่าคนตัวนี้นึกออกไหม อันนี้ก็ต้องใช้รูป ing เหมือนกันค่ะ ตอบ interesting ได้เจอคนที่น่าสนใจเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ และสุดท้ายนะคะ So you are, are you ประโยคคำถามเนาะ are ขึ้นก่อนค่ะแสดงว่าถามว่าคุณรู้สึกจุดจุด in doing a gap year หรือเปล่า คุณเนี่ยรู้สึกอะไรนะ สนใจในการมา take gap year ด้วยกันหรือเปล่าคะ gap year คืออะไร ถ้าพูดสั้นๆ มันคือการเว้น 1 ปีเพื่อค้นหาตัวเองนั่นเองนะคะ ข้อนี้ก็เลยต้องเป็นการขยาย you ว่าคุณอะรู้สึกยังไงใช่ไหม รูป ed ช่อง 3 มาเลยค่ะ ตอบ interested oops ถูกแล้ว interested อันนี้ก็คือคำตอบทั้งหมดนะคะ แต่เหลือให้พวกเราทำอีกนิดนึงค่ะ ข้อ H และข้อ I นะคะ ข้อ H และข้อ I ขอให้พวกเราทำสองข้อนี้เอง ข้อ H เธอไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมของเรื่องด้านบนมาค่ะ แล้วมาตอบข้อ H ให้อาจารย์หน่อยนะคะ ข้อที่ 1เขาถามว่า What is a gap year? Gap year คืออะไรเหมือนที่อาจารย์อธิบายเมื่อกี้ แต่เขียนมาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ข้อที่ 2 What kind of activities do students do on their gap year นะคะ แล้วกิจกรรมอะไรบ้างที่เด็กเขาค้นหาตัวเองอะค่ะ เด็กที่ค้นหาตัวเองเขาทำกันในช่วงเวลา 1 ปีที่เขาไม่เรียนนะคะ ข้อที่ 2 เอายกตัวอย่างมาพอไม่ต้องทั้งหมดนะคะ ข้อที่ 3 Do you think that a gap year is a good idea? คุณคิดว่าการ take gap year เป็นสิ่งที่ดีป่ะ Why or why not นะคะ ถ้าดีให้ตอบว่า Yes, I do นะคะ แล้วก็ให้เหตุผลว่า because มานะคะ หรือถ้าตอบว่า No, I don't ไม่ต้องเขียนอะไรมา โอ้ ต้องเขียนค่ะ แล้วก็ตอบว่า because ต่ออีกเหมือนกันนะคะ ว่าทำไมถึงคิดว่ามันไม่ดีนะคะ แล้วข้อ I ค่ะ writing corner เขาต้องการให้พวกเธอเขียนเป็นข้อมูลของพวกเธอเองนะคะ เขาบอกว่า Which of the gap year activities mentioned in the article above interest you? Why? นะคะ ทีนี้ทั้งหมดทั้งข้อมูลทั้งหมดที่เขาให้มาที่เป็น activity ที่เด็กๆเขาทำตอน take gap year กันเนี่ย พวกเธอคิดว่านะคะ activity ไหนที่พวกเธอสนใจมากที่สุดค่ะ แล้วก็ให้เหตุผลมาว่าทำไม because อะไรด้วยนะคะ เช่นเราเลือกกิจกรรมทำสวนมาแล้วก็ให้เหตุผลมาว่าเพราะว่าฉันคิดว่ามันเป็นการค้นหาตัวเองได้เจอกับธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย เขียนอธิบายมาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ โอเค และนี่ก็คืองานของคาบนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนสู้ๆ ถ้าทำไม่ทันก็ค่อยทยอยทำนะคะ โอเค ถ้ามีคำถามสงสัยทักมาในแชทได้เลยค่ะ หรือไม่ถ้าข้อมูลตรงไหนที่เป็น grammar ที่เราไม่เข้าใจก็กลับไปดูได้นะคะ ที่เคยใส่ในวิดีโอไว้ให้แล้ว โอเคเนาะวันนี้แค่นี้ค่ะ ฝากไว้แค่นี้อย่าลืมทำงานแล้วก็เคลียร์งานเก่าๆส่งด้วยนะคะ